สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขูดเลขเด็ด
คลิปนี้ครับผมมีแนวทางหวยฮานอยและหวยลาวครับงวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 มาฝากคอหวยกัน แต่ก่อนไปรับชมเลขเด็ดงวดนี้ครับ ต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงั้นเราไปเริ่มกันที่ผลหวยฮานอยของเมื่อวานก่อนครับผลหวยฮานอยเลขที่ออกครับเลข 4 ตัวจะมี 8708 ครับตัดเหลือ 3 ตัวครับ 708 2 ตัวบนครับ 08 ส่วน 2 ตัวล่างออก 68 ครับนี่ก็คือผลหวยฮานอยของเมื่อวานนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันนี้กันบ้างครับแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 เลขเด่นงวดนี้ครับหวยเป็นเลข 3 ส่วนตัวรองเป็นเลข 5 เลข 3 ตัวครับจะมี 135 235 369 และ 658 ครับส่วน 2 ตัวครับจะมี 13 23 35 36 และ 39 ครับตัวรองครับจะมี 15 25 58 และ 65 ครับชุดนี้ครับให้เน้นไปที่ 35 และ 58 ไว้ครับส่วนตัวกันจะมี 24 71 และ 86 ครับไปต่อกันที่หวยลาวครับแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ชุด 4 ตัวครับจะมี 1847 4418 และ 6237 ครับส่วน 3 ตัวครับจะมี 184 847 418 448 623 และ 237 ครับส่วน 2 ตัวครับจะมี 18 84 47 41 18 62 23 และ 37 ครับตัวเบิ้ลครับจะมี 11 44 และ 88 ครับก็ถ้าใครตามผมเลขไหนนะครับก็อย่าลืมกลับหรือโต๊ดกันเอาไว้ด้วยนะครับทั้งหวยฮานอยและหวยลาวเลยนะครับและนี่คือแนวทางหวยฮานอยและหวยลาวของวันนี้ครับและขอย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพจขูดเลขเด็ดและคนที่ดูผ่านทาง YouTube ครับก็ฝากกด Subscribe ช่องขูดเลขเด็ดด้วยนะครับสุดท้ายครับก็ขอฝากเว็บแทงลอตโต้ไว้ด้วยครับเว็บหวยออนไลน์ที่ราคาดีที่สุดการันตีความมั่นคงพร้อมร่วมลุ้นเงินล้านกับทางเว็บหากใครสนใจอยากเล่นกับเว็บแทงลอตโต้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @TANGLOTTO-VIP หรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ทางขูดเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ แทงลอตโต้เว็บหวยที่กำลังมาแรงในขณะนี้กับหวยรัฐบาล หวยธกส.และหวยออมสินแทง1บาทจ่าย900พร้อมปรับเรทราคาใหม่ไม่ว่าจะเป็นหวยลาว ฮานอย มาเรจับยี่กี่และหวยหุ้นทุกตัวจากเดิม3ตัวบาทละ750เปลี่ยนเป็นบาทละ850บาทและ2ตัวบาทละ90เปลี่ยนเป็นบาทละ92บาท ทั้งแถมโบนัสเล่นแจ็คพอตเพียงคุณมียอดเล่น 50 บาทต่อ 1 โพย รับเลยแต้ม reward ลุ้นรับเงินล้านจากทางเว็บ นอกจากนี้ยังมีเกมเดิมพันจากอันดับรับรางวัลทุกวัน รวมมูลค่ากว่า 10,000 บาท เว็บมั่นคงปลอดภัย เซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ รักษาข้อมูลลูกค้าเป็นอย่างดี หายห่วงปลอดภัย 100% ที่นี่ที่เดียว แอดมาเลยที่ @TANGLOTTO-VIP มีให้โหลดแล้วทั้งในระบบ iOS และ Android